ขาข้างเดียว
ติดคา
อืม
นี่ดิถามอีหลักคน
อีลากมันก็ตีน้อง
ได้อีหลักมันบ่เฮ็ดซอยวะ
เอออีลากก็ตีน้องมาได้ขากับไปติดขางเตียง บอกว่าอย่านอนเตียงนอนไอ้
เดี๋ยวสิไปซื้อเผา
นอนเตียงเฮา
เฮ้ย
พอมันมาใหม่ๆแก่แล้วก็เดี๋ยวยางเปียบใส่เอาเลยไปหั่นนี่ สิ่งเลยเฮามันได้ท่อสิ่งน่ะ
ขอต่อนะ
เออ
ขอต่อ เผามันน่ะนะ
เออ
เฮียนดิ
มันเป็นกระทะแบบนี้ดิ กระทะมันปูพุ่นล่ะ
มันต้องแปลงเอากระทะ
บ่เฮาเอา
เอาล้อแม็ก
เออเอาอันเอาข้อต่อด้านหนึงที่น็อตด้านหนึงหาน็อตแหม
อืม แบ่ง
เอาเอาเอาเขาต่อเอาที่ก็ใส่
เออเออมันมันก็มีของมันเลยนี่ล่ะ
เอาที่ก็ใส่ไอ้กระทะรถปิกอัพเฮา
เออเอายางรถแบบใส่รถไปนั่น
อืมออก
ขายต่อบ่นี่
อืม
ขายต่อบ่นี่
ขายสองหมื่นมาสั่น
เขามาให้แล้วมือหนาบ่บ่บ่อยากได้เอาไว้แต่
นี่พี่น้อง ซื้อ
ครับเออเอาไว้แต่ขับสิ่งเด่นน้ำทางมัน
สูบน้ำ ไว้เล็กหน่อยขี่
ซื้อ
อันนี้ละติดต่อข้อเทเลอนั่น
สูบน้ำมัน
อืมใช่
เออเทเลอมันก็เอาไปกินมาอีกข้างล่างล่ะ
ตั้งแต่เขาอยู่ปฐมเนี่ยคันนี้ ทะเลทองกูอันดับต้นๆของหมู่บ้านเลยเนาะ
แต่เราบ่อืมเรามีบักบ่ได้บ่ได้กำเลี้ยวตัว
บ่ตัวนี้แหละสิไปใส่เครื่องลงสีเรานี่ จำได้อยู่นี่
เออที่แรกกับบักบ่มีกำเลี้ยว
อืม สิบแปด
โค้งโค้งโบราณนะบอกโหนเดียวนั่นสมัยตะกี้ไหม
เออบอกคุณเดียว
เออบัดเราก็ไป
อืมจะไปเอาตัวนี้มา
ไปขาขายตัวนั้นก็เลยไปซื้อโค้งมา
แต่แต่รุ่นมูมูมูพญหำพญหนอมใส่น่ะนะ
ซื้อโค้งไปโค้งมาเราก็เลยไปซื้อเคียงมาบัดนั้นนี่
อืม
เบิ่งเฮ็ดทอ อัน
มือติดนี่มันจ้าใจว่าอยู่ทางนั้น
รอบมือนะ
ปับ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 
ติดเทียง
ติดบ่ลุงแขน
ติดแล้วเนาะ
ที่เลย
ต้านยากบ่ ตัวนี้อี
บ่
ทีมันบ่
เดี๋ยวกดกดนั่นน่ะอันมันถูบ่บ่บ่ถูหรอกเอ้า ติดรถไป เดี๋ยวเดี๋ยว
สั่งใส่สปริงซิ่งยังนี่
บ่ลูกจูนซื่อๆบ่ลูกจูนซื่อๆเดี๋ยว
ฮะ สั่งสปริงซิ่งมาใส่เลยเห็นรถบักเรือป่ะน่ะ
ได้อยู่
ฟงดองฟงดองเออ
โอ้ตอนนี้มันก็แตะเพิ่งมาแตะขึ้นเลยเด้
รถสปริงมันโหดกว่านี้นี่สปริงเนี่ยเทอร์โบลุงเทอร์โบ
แม่นอยู่
เทอร์โบตัวนั้นนี่
ก็อาบได้เลย ใส่กัน
ได้เบิดนั่นแหละ
มันใส่
เออต่อข้อตัวนี้ดีกว่าวะ ตัดออก
อืม เออ
แม่นแล้วมันมีหมูนั่งน้ำโอ้ยปิดพ่อล่ะ
แม่นลุงแม่น โอ้ยขายบ่นี่ เอาโฮมมาไว้เนาะนี่แม่
ขายได้ละห้าพัน
บ่ต้องขายบ่บ่ต้องขายเฮานี่แม่มีเนี่ยมีหยังเรียบร้อยไหมลุง
เอาลูกตัดออก
อันนี้
เออมึงเป็นหมูนั่งพอดีแล้ว
กลางโฮมเขาก็เอาไว้
เออ
กลางโฮมเขาค้ำขางเลย
ไอ้พอเขาจะเอาถิ่นคือ
ไอ้นี่ก็เฮ็ดโฮมนางไปเลย
เออล่อกับบักย่างดี
มีแหนบมีโชคพร้อม
เออ
เอาจัด
บ้าปวดเสียแล้วมึงเดี๋ยวมือได้ว่างก่อน
เฮ้ยมือนี้แล้วว่างลุงจัดเลย เดี๋ยวเสียวตัวนี้ลากลูกครับ เรียบร้อย อัน
ตกเกียบซะบ่น้อ เห็นติดกบเบาอยู่เออบ่เออเงินคือสูอยู่ดอกคือคืออยู่ดอกอันกู้ว่าซั่น
เนี่ย อืม
ติดกบเบาใส่บ่มีแนวใดบ่ อืม หมูยาวมันอยู่ไสบ่เนี่ยมันมีอยู่ในถุงดำนี่เด้หมูนึงยาวๆ
ไปใส่ไอ้นี่เครื่องปั้นหยา
อืม
นี่เอาทะเลข่อยหลักลูก
เฮ็ดก็เตเร็ว
หลักแล่นให้เบิ่งหน่อย แล้วทะเลข่อย ต่อ
ไอ้
แต่พันบ่ได้
ไปแล้ว เบรกในบ่ฮะ
นี่เนาะ
เฮ็ด
เออใครอยู่เป็นเบรกเนาะ
เฮ็ดเพื่อเตเร็วเล่นเล่นช่วยเล่นงัว ไปซื้อเขากัน
ไอ้คือหมูข่อยก็ได้
พันเนาะ
ต่อสามหลอดครับเลย
บ่บ่บ่
ไม่เท่
บ่
อัน
บ่เลยข้าม
ไปรอซื้อเขาแปดพันครับเทิงทะเลเทิงหยังเทิงพานเทิงหยังแปดพัน ส้นกำแพงเฮียนเพิ่นก็
มาอย่าง
อืม อันส้นกำแพงเฮียนเพิ่นก็ออกผู้ละครึ่งครับบ่แม่นว่าจ่ายเพิ่นเบิดผู้ละครึ่งครับ ใส่หัวครับ นี่ ทะเลทองครับตัวนี้เป็นทะเลทองเครื่อง อี ที ร้อยสิบ แปดพันเพิ่นสิบ่ซื้อ ทั้งผานไถทั้งเทเลอร์ เทเลอร์ใช่ปะ เทเลอร์ลากอีไหม ละกะ ทั้งผานทั้งขาดขนเขามาจนเบิด
ถ้าจะว่าเป็นเจ็ดหน่อยเนี่ยก็หักเลย
แกกาเก่งที่แย่แย่อะไรมั่วก็หักเลยละที ว่ามีว่าเจ้าว่านั่นนิดเดียวกระโดดพวงแท้ได้มั่วแล้วนะ